สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับวันนี้ผมก็มาเจอกับร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับที่อยู่ย่านเตาปูนแล้วก็มีลักษณะการตกแต่งร้านเนี่ยในสไตล์แบบสถานีรถไฟ ร้านนี้นะครับก็จะอยู่ติดกับ MRT เตาปูนนะบริเวณประตู 3 นะก็สะดวกในการเดินทางนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศร้านเอาว่าเป็นยังไงนะ ชื่อร้านนะครับสถานีเตาปูนคาเฟ่ ร้านก็เปิดทุกวันนะครับ 6 โมงถึง 2 ทุ่ม ด้านบนก็เป็นโลโก้ของร้านนะ แต่นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในร้านนะครับผมก็จะเป็นร้านเล็กๆนะแล้วก็มีการตกแต่ง เกี่ยวกับรถไฟนะครับผม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับสั่งอาหาร มาดูในส่วนของเมนูร้านนะครับก็มีทั้งชากาแฟแล้วก็อิตาเลียนโซดานะฮะ แล้วก็มีในส่วนของ อาหารทานเล่นด้วยนะครับผมก็มีหลากหลายเมนู สำหรับโซนนั่งทานอาหารนะครับก็จะมีทั้งโซน indoor นะครับแล้วก็ outdoor อันนี้ก็แล้วแต่นะครับใครชอบบรรยากาศแบบไหน นี่นะผมก็ สั่งกาแฟนะครับอเมริกาโน่เย็นนะมานั่งกินแบบชิลๆ นี่วันนี้บรรยากาศฝนตกพอดีเลย <laughs> ด้านขวานี้นะครับก็เป็นทางเข้าตลาดเตาปูนนะ แต่กาแฟนี่ก็แก้วละ55 บาทนะครับผมก็ถือว่าเป็นราคาที่ปกติไม่แพง อย่างนี้นะครับเตาปูนคอฟฟี่ ด้านบนผนังนะครับก็เหมือนจะมีการตกแต่งเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นสะพานรถไฟนะครับนี่นะเป็นสะพานดำ จุดเด่นของร้านนะครับก็จะมีเป็นภาพวาดนะครับผมภาพวาดหัวลำโพงนะก็มีการดัดแปลงนิดหน่อยนะป้ายชื่อสถานีนะครับแล้วก็ตัวรถไฟ นี่นะครับเพราะฉะนั้นนะสายรถไฟนะครับห้ามพลาดนะคาเฟ่แห่งนี้ นะก็ดูคลาสสิกนะด้านล่างก็มีน้องหมาด้วย นะพื้นกระเบื้องนะครับก็เป็นลวดลายที่สวยงามนะครับผม แล้วก็เก้าอี้นะครับก็จะมีตาโลโก้ของร้าน นี่นะครับสถานีเตาปูน แล้วก็มีตาชั่งสินค้าด้วยนะครับเหมือนที่สถานีรถไฟเลย อันนี้ก็มีป้ายนะครับลักษณะเหมือนกับเป็นป้ายนะข้างตู้รถไฟเนี่ยตกแต่งอยู่ แล้วก็มีตู้โชว์นะครับที่มีของเก่าเนี่ยนะตั้งอยู่ บรรยากาศโดยรวมในร้านนะครับก็นะถือว่าดูนะคลาสสิกดีนะ แล้วก็มาดูบรรยากาศโซน outdoor กันบ้างนะครับผม ตัวร้านนะครับก็ตกแต่งเหมือนกับเป็นสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะดูคลาสสิก แล้วก็มีตู้โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่ดูเป็นสถานีรถไฟเนี่ยก็คือนี่นะครับเก้าอี้รูปไข่ เป็นเอกลักษณ์ของสถานีรถไฟนะซึ่งพวกเราก็คงจะเห็นกันบ่อยอยู่ ด้านหน้าก็จะมีพื้นหญ้าเทียมนะครับผม ตรงนี้ก็มีเก้าอี้รูปไข่นะครับแล้วก็มีป้ายนะนี่นะครับ โต๊ะนะครับก็มีลวดลายที่สวยงามนะครับ นี่นะครับก็เรียนเชิญเพื่อนๆทุกท่านนะโดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบรถไฟก็ มานั่งหาอะไรกินนะครับกินกาแฟแล้วก็เช็คอินถ่ายรูปสวยๆกันได้นะร้านก็ดูคลาสสิกดีนะสถานีเตาปูนคาเฟ่นะก็อยู่ติดกับ MRT เตาปูนนะขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับแล้วก็ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ